สวัสดีค่ะทุกๆคน เสียงยังแหบอยู่เลย <coughs> วันนี้จะมาอัปเดตอาการติดเชื้อ วัณโรคปอดนะคะ จากที่ เราปกติเราเป็นคนที่ออกกำลังกายนะคะ ออกกำลังกายดูแลสุขภาพร่างกายดีมาก เดินออกกำลังกายรับสูดอากาศบริสุทธิ์นะคะ เพราะว่าที่สวิตเซอร์แลนด์จะมี บรรยากาศที่ดีมากๆนะคะ เดินรับอากาศอยู่ตลอดนะคะ ช่วงที่ หน้าร้อน หรือช่วงไหนที่มีอากาศดีๆ เราก็จะออกไปเดินนะคะ แต่ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เราติด วัณโรคปอดมาได้ยังไงนะคะ อันนี้ก็อยากจะมาแชร์นะคะ มาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองนะคะว่าการที่เราบอกว่าเราดูแลตัวเองดีมากๆ แต่พอวันหนึ่งกลับมีเชื้อติดเชื้อวัณโรคปอด ช่วงนี้เป็นช่วงที่ติดโควิดนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ติดโควิด แต่เรากลับเป็น ติดเชื้อวัณโรคปอด ก็รู้สึก ตกใจนิดหน่อย แต่ว่า ก็ไม่ได้กังวลอะไรมากมายนะคะ เพราะว่า คุณหมอบอกว่า คุณหมอจะรักษามียารักษาหายนะคะ ก็เลยวันนี้ก็เลยมา อัปเดต ช่วงที่กักตัวนะคะ เพราะว่าเราจะต้องกักตัว 14 วัน อยู่ในห้องคนเดียวนะคะ 14 วัน แล้วเราก็เวลาเรา จะออกไป ข้างนอก เราจะไม่ออกไปข้างนอกนะคะ ช่วง 14 วันที่ต้องกินยา 4 เม็ดวันละ 4 เม็ดนะคะ ให้ครบกำหนด เพื่อที่จะควบคุม การแพร่กระจายเชื้อนะคะ อันนี้ก็มา เล่าและแบ่งปันความรู้นะคะ ที่หลายๆคนอาจจะ ว่า มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ ครั้งแรกที่เราเป็นไม่ได้คิดว่าตัวเอง เพราะว่าเราไม่ได้เป็นไม่ได้มีไข้นะคะ ไม่ได้มีไข้แค่ไอ3 อาทิตย์ ไอ 2-3 อาทิตย์ แล้วก็ ไม่มีไข้ ไม่มี เหงื่อออก กลางคืนไม่มีเหงื่อออกกลางคืนเหมือนที่ ในที่เขาบอกว่าอาการของคนที่เป็น วัณโรคปอดจะต้องน้ำหนักลด จะต้องมีไข้ต่ำๆจะต้องมี เหงื่อออกกลางคืน แล้วก็เบื่ออาหารอันนี้ไม่มีเบื่ออาหารก็ทานได้ปกตินะคะทุกอย่างปกติหมดเลยไปวัดความดันก่อนที่จะ ตรวจนะคะก็ไปวัดความดันไปตรวจเลือดคุณหมอก็บอกว่ามันปกตินะคะไม่ได้ก็เลย เราไม่ได้มีอาการที่ว่าเป็นไข้หรือจะ ทำให้รู้ว่าเราเป็นวัณโรคปอดเลยอันนี้มันก็เลยมีความรู้สึกว่าเรา อยู่ๆแล้วเราเป็นน่ะเราก็เลยไม่เข้าใจเหมือนกันว่า มันเป็นได้ยังไงหรือ นี่แหละ อาการของบางคนที่ นี่ยัง ได้ไปตรวจนะคะเพราะว่าช่วงไอแล้วก็เจ็บซี่โครงนิดหน่อย ช่วงเจ็บซี่โครงนะคะ แต่ไม่ได้มีไข้ก็เลย ให้คุณหมอเอ็กซเรย์ดู แล้วก็ไป TC สแกนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ส่งเสมหะไปตรวจ เพื่อความมั่นใจนะคะก็คุณหมอเขาก็ บอกย้ำมาอีกทีว่าเราติดเชื้อวัณโรคปอดจริงๆนะคะ อันนี้ก็เลย มาแชร์และแบ่งปันให้กับ หลายคนนะคะที่ไอเรื้อรังแล้วก็อาจจะคิดว่ามันไม่เป็นไรไม่เป็นไร อันนี้มันก็ ใช่ไหม ในความรู้สึกของตัวเองมันก็ คือบอกไม่ถูกว่า เรา น้ำหนักปกติ ไม่ได้ผอมลงเลยไม่ได้บางคนเขาบอกว่าเขาจะต้องน้ำหนักลดจะต้อง มีไข้จะต้อง อันนี้เราแค่ไอนะคะไอไม่หยุดไอก็ช่วงหลังๆมาอาทิตย์หลังช่วงหลังมานี่ก็ดีขึ้นแต่2 อาทิตย์แรกนี่ไอ มากๆไอจน เหมือนมันดัน ปอดเราอะทำให้เราเจ็บซี่โครงนิดหน่อยแค่นั้นเองนะคะอันนี้ก็เลยมาแบ่งปันให้ หลายๆคน ได้ดูแลสุขภาพนะคะเพื่อ จะได้มีสุขภาพที่ดีจะได้ไม่ ประมาทในการใช้ชีวิตนะคะวันนี้ขอแชร์ประสบการณ์แค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะมาเล่า หลังจากที่กินยาแล้วนะคะว่าผลข้างเคียงของการกินยาเป็นยังไงนะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้นะคะแล้วก็หวังว่า จะติดตาม ให้กำลังใจตลอดไปนะคะขอบคุณมากค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ